เราเริ่มต้นกันกับปฏิบัติการของตำรวจไซเบอร์ที่ไปทลายจับกุมคนที่ขายปืนเถื่อนทางออนไลน์หนึ่งในนั้นเป็นพยาบาลสาวกับแฟนหนุ่มวิศวะที่ซื้อปืนสวัสดิการมาดัดแปลงแล้วก็มาขายต่อของกลางเพียบเลยครับ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเข้าตรวจค้นบ้านพักเป้าหมายแห่งหนึ่งย่านคันนายาวหลังสืบสวนพบว่าเป็นแหล่งขายปืนและกระสุนปืนรายใหญ่ผ่านทางออนไลน์ ผลการตรวจค้นพบปืนหลากหลายชนิดรวม 19 กระบอกพร้อมกับกระสุนปืนกว่า 2,000 นัด โดยตำรวจสามารถจับกุมนางสาวพิตตินันเป็นพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านรามอินทราและแฟนหนุ่มชื่อว่านายชยุทธเป็นวิศวกรนะครับเมื่อตำรวจตรวจสอบประวัติทั้งหมดพบว่าผู้ต้องหามีชื่อซื้ออาวุธปืนสวัสดิการทั้งสิ้น 21 กระบอกในช่วงปี 62 ถึงปี 63 ต่อมาในปี 65 ซื้อเพิ่มอีก 1 กระบอกซึ่งมากผิดปกติจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ